บทที่ 8 เปลี่ยนกรอบคิด กรอบคิดแบบพัฒนาได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อในการเปลี่ยนแปลง และส่วนที่น่าพึงพอใจที่สุดในงานเขียนของฉันคือ การเฝ้าดูผู้คนเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรจะยอดเยี่ยมไปกว่าการได้เห็นผู้คน ค้นพบหนทางที่นำไปสู่สิ่งที่พวกเขาให้คุณค่า บทนี้จะพูดถึงเด็กและผู้ใหญ่ที่ค้นพบหนทางในการใช้ความสามารถของตัวเอง และแนะนำว่าพวกเราทุกคนจะทำแบบนั้นได้อย่างไร ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง ลองอ่านเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับฉันดูค่ะ ตอนนั้นฉันเรียนเกรดหนึ่งได้ครึ่งเทอมก็ต้องย้ายบ้าน จู่ๆฉันก็ต้องย้ายโรงเรียน ทุกอย่างดูแปลกตาไปหมด ทั้งครู เพื่อนนักเรียน และการบ้าน อย่างหลังนี้ล่ะ ที่ฉันหวาดหวั่นที่สุด โรงเรียนใหม่จะดูเรียนไวกว่าที่เก่ามากทีเดียว หรืออย่างน้อย ก็ดูเป็นอย่างนั้นสำหรับฉัน พวกเขาเขียนตัวอักษรที่ฉันยังไม่เคยเรียน พวกเขาทำทุกสิ่งด้วยวิธีที่ทุกคนดูจะรู้ดียกเว้นฉัน ดังนั้น เมื่อครูบอกว่า เขียนชื่อลงบนกระดาษในตำแหน่งที่ถูกต้องด้วยนะจ๊ะ ฉันจึงไม่รู้ว่าครูหมายถึงตรงไหน ฉันเลยร้องไห้ แต่ละวันฉันต้องเจอเรื่องต่างๆ ที่ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อไป ทุกครั้งที่เจอเรื่องเหล่านั้น ฉันรู้สึกเหมือนคนหลงทางและคิดว่าตัวเองรับไม่ไหวแล้ว ทำไมฉันถึงไม่เดินไปบอกครูตรงๆว่า ครูคานคะ หนูยังไม่เคยเรียนเรื่องนี้ ช่วยสอนหนูหน่อยได้ไหมคะ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ ตอนที่ฉันยังเด็ก พ่อแม่ให้เงินฉันไปดูภาพยนตร์กับเด็กกลุ่มหนึ่ง โดยมีผู้ใหญ่พาไป แต่พอฉันเดินใกล้จะถึงจุดนัดพบ ฉันก็เห็นว่าพวกเขากำลังจะไปกันแล้ว แทนที่จะวิ่งตาม และตะโกนว่า รอหนูด้วย ฉันกลับยืนตัวแข็งทื่อ กำเงินในมือแน่น และได้แต่ยืนมองพวกเขา เดินห่างออกไปทุกที ทำไมฉันถึงไม่พยายามหยุดพวกเขาหรือวิ่งตาม ทำไมฉันถึงยอมรับความพ่ายแพ้ โดยไม่ยอมลองใช้วิธีง่ายๆดูก่อน ฉันมักฝันว่าตัวเองสามารถใช้เวทมนต์หรือพลังวิเศษ ในยามที่เจอกับอันตราย ฉันถึงขั้นเห็นภาพตัวเอง ผูกผ้าคลุมทำเองแบบซูเปอร์แมนด้วยซ้ำ แล้วทำไมในชีวิตจริง ฉันถึงทำเรื่องธรรมดาธรรมดา อย่างการขอความช่วยเหลือ หรือตะโกนบอกให้พวกเขารอไม่ได้ล่ะ ในงานวิจัยของฉัน ฉันเห็นเด็กจำนวนมากเป็นแบบนี้ ฉันเห็นเด็กฉลาดที่ดูมีไหวพริบ ทำอะไรไม่ถูกเวลาพบกับความล้มเหลว ในงานวิจัยบางครั้ง เด็กๆแค่ทำเรื่องที่ง่ายที่สุด เพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่พวกเขากลับไม่ยอมทำ เด็กเหล่านี้คือเด็กที่มีกรอบคิดแบบตายตัว เวลาเกิดเรื่องผิดพลาด พวกเขาจะรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถทำอะไรได้ และมองว่าตัวเองไร้ความสามารถ แม้กระทั่งตอนนี้ เวลาเกิดเรื่องผิดพลาด หรือเวลาโอกาสงามๆกำลังจะหลุดลอยไป ฉันก็ยังรู้สึกเหมือนตัวเองไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ดี นี่หมายความว่าฉัน ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยใช่หรือเปล่า ไม่ใช่เลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนการผ่าตัด ถึงแม้คุณจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่ความเชื่อเดิมๆ ก็ไม่ได้ถูกกำจัดไป เช่นเดียวกับการที่เราไม่สามารถนำอวัยวะที่ดีกว่า มาแทนอวัยวะที่เสื่อมสภาพแล้ว ในทางตรงกันข้าม ความเชื่อใหม่ๆ จะเข้ามาอยู่เคียงข้างความเชื่อเดิมๆ เมื่อความเชื่อใหม่ๆ เหล่านั้นแข็งแกร่งขึ้น มันก็จะทำให้คุณ มีวิธีคิด อารมณ์ความรู้สึก และการกระทำที่ต่างไปจากเดิม